เอานิ้วลงฉบับเรื่องน่าอายในโรงเรียน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์และคอมเมนต์ด้วยนะคะ โอเคนะคะทุกคนเริ่มมาก็ต้องชูขึ้นมาห้านิ้ว โอเคนะคะทุกคนถ้าชูแล้วก็เริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่งทักเพื่อนผิดคน ใครๆก็น่าจะเป็นอยู่แล้วแหละแบบเฮ้ยเหมือนเพื่อนเดินตุยๆเข้าไปทักสรุปผิดคนหน้าแตก และที่สำคัญเพื่อนบางคนก็อยู่ข้างหลังเราแต่เรามองไม่เห็นน่ะ และตอนนั้นคือแบบคือแบบอายยันกลับบ้านเลย ต่อไปข้อที่สองใส่ชุดผิดวันมาโรงเรียน ใครๆก็น่าจะเคยเป็นอยู่แล้วแหละแบบ เดินเข้าโรงเรียนไปเก็บของอะไรหมดแล้ว เพื่อนเข้าแถวใช่ปะแล้วเราไปทักว่าเอ้ยใส่ชุดผิดวันเหรอ แล้วเพื่อนก็บอกว่าให้หันไปดูคนรอบๆสรุปเราใส่ชุดผิดเอง ข้อที่สามลืมว่าต้องไปโรงเรียน ใครๆก็น่าจะเคยเป็นอยู่แล้วแหละ แบบเฮ้ยแบบลืมว่าแบบคิดว่าอันเนี้ยเป็นวันอาทิตย์แต่จริงๆอ่ะมันเป็นวันจันทร์ แล้วพ่อแม่เราก็มาปลุกเราตั้งแต่เช้าแล้วเราก็บอกว่านี่คือวันอาทิตย์แล้วพ่อแม่เราก็บอกนี่คือวันจันทร์ไม่ดูปฏิทินเลย ข้อที่สี่วันหยุดแต่ไปโรงเรียนเราเคยเป็นตอนอนุบาลอะเราอะวันนั้นอะเป็นวันเสาร์แต่เราอะพ่อแม่เราด้วยก็คิดว่ามันคือวันจันทร์นั่นแหละ ก็เลยขับรถไปสรุปโรงเรียนอะประตูปิด วนรถกลับมาเลย ข้อที่ห้าทักครูผิดคน ก็เคยเป็นกันหมดนั่นแหละ แต่สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน